สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของผลบวกของตัวประกอบนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้นะสามารถใช้สอบเข้าม.1 และม.4 ได้นะคะ เรื่องของผลบวกตัวประกอบเนี่ยพี่อ้อมเคย มีวิธีทำแล้วก็มีสูตรไว้ที่หน้าเพจแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่อ้อมจะแปะลิงก์ไว้ให้อีกรอบนึงนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดทั้งหมด 5 ข้อ เดี๋ยวมาดูกันที่ข้อแรกกันเลย ข้อที่1นะคะเขาบอกว่าจงหาผลบวกของตัวประกอบของ 12พี่อ้อมจะเทสให้ดูแบบนี้นะคะ มาดูวิธีแรกก่อน ทำให้ดู 2 วิธีนะคะ จะได้รู้ว่าวิธีไหนจะสะดวกกว่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกรณีที่ตัวเลขน้อยเราสามารถหาได้เลยด้วยซ้ำว่ามันมีใครที่เป็นตัวประกอบบ้าง ซึ่งคำว่าตัวประกอบก็คือสามารถหาและลงตัว แต่ว่าในกรณีที่เลขมันเยอะๆนะคะ เราไม่สามารถไล่จนหมดได้ เราก็สามารถใช้สูตรแทนได้นะคะ วิธีแรกนะคะ วิธีแรกคือหาตรงๆวิธีที่1หาตรงๆไปเลยค่ะ ตัวประกอบของ 12 มีใครบ้าง อันนี้พี่อ้อมย่อเนาะตปกนะคะ ก็คือตัวประกอบของ 12ไล่มาเลย คือ ก็จะเป็น 1 2 3 4 6 แล้วก็ 12 ดังนั้น ถ้าเรารู้แล้วว่าตัวประกอบมีใครบ้าง เราก็สามารถหาผลบวกได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ได้ 10 อันนี้ได้เป็น 6 6บวก12 ได้เป็น 18 บวกกับ 10 ตรงนี้ก็มีค่าเป็น 28 ดังนั้นวิธีที่ 1 คือ กรณีที่เราแยกออกมาเป็นตัวตัวแยกมาเลยทีละตัวว่ามีใครบ้าง แล้วเอาทั้งหมดมาบวกกัน ก็จะมีผลบวกของตัวประกอบเนี่ยคือ 28 ตัว แต่ถ้าเป็นวิธีที่2 <coughs> วิธีที่ 2 ก็คือใช้สูตรนะคะ อย่างแรกปรับ 12 เนี่ย ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก่อน 12 เกิดจากอะไร ก็เกิดจาก 2 คูณ 2 คูณ 3 ดังนั้นก็จะได้เป็น 2 กำลัง 2 <coughs> คูณ 3 กำลัง 1 นั่นหมายความว่าตัวที่เป็น 2 ยกกำลัง 2 เนี่ย คือตัวนี้ และ 3 ยกกำลังสูงที่สุดก็คือกำลัง 1 ดังนั้นเราสามารถหาผลบวกของตัวประกอบได้ละ เวลาเริ่มต้นจะต้องเริ่มต้นที่ยกกำลัง 0 อย่างเลขตัวนี้มันเป็นฐาน 2 ยกกำลัง 2 เพราะฉะนั้น ผลบวกก็จะได้เป็น 2 กำลัง 0 อย่างที่บอกเนาะ เลขฐานก็มาจากตัวเลขที่เรากระจายได้ ส่วนตัวเริ่มต้นเนี่ย เวลาหาผลบวกตัวประกอบในสูตรเนี่ย ต้องเริ่มต้นที่กำลัง 0 ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวเนี้ย เพราะฉะนั้น 2 กำลัง 0ก็ไล่มา บวก 2 กำลัง 1 บวก 2 กำลัง 2 ปรากฏว่าพอถึงตัวเนี้ยที่เราแยกมาเมื่อกี้ ให้เราหยุด แล้วก็คูณกับวงเล็บถัดไป วงเล็บถัดไปคือ3ยกกำลัง1เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็ต้องเริ่มต้นที่3ยกกำลัง0บวกกับ3ยกกำลัง1เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่กำลัง0มีค่าเป็น1ก็เป็น1บวก2บวก4คูณกับ3กำลัง0ก็คือ1แล้วก็บวกกับ3ดังนั้นวงเล็บแรกมีค่าเป็น7อีกอันนึงมีค่าเป็น4เพราะฉะนั้นผลบวกก็จะมีค่าเป็น28สำหรับโจทย์ข้อนี้น้องๆอาจจะบอกว่าวิธีนี้มันง่ายกว่านะพี่อ้อมแค่เราหามาว่ามีใครบ้างก็สามารถทำได้แล้วไม่ต้องมาวุ่นวายใช่ค่ะถ้าเป็นเลขตัวน้อยๆสามารถกระจายออกมาแบบนี้ได้หาตัวประกอบได้แต่ว่าถ้าเป็นเลขยกกำลังล่ะ ถ้าอยู่ในรูปเลขยกกำลังเยอะๆแล้วเราต้องมาแปลเป็นค่าไหมไม่ต้องนะคะเพราะเสียเวลาเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่สมมติว่าพี่อ้อมบอกว่าไหนหาตัวประกอบของ 105,000 ซิคิดว่าเราจะไล่ครบไหมว่ามันมีแม่อะไรบ้างบางคนโอเคไล่ครบแต่ถ้าคนที่ไล่ไม่ครบอ่ะนั่นหมายความว่าผลบวกเราก็จะผิดไปด้วยอ่ะคราวนี้มาดูข้อที่2ผลบวกของตัวประกอบของ36อย่างแรกเลยนะคะแยกก่อน36เกิดจากอะไรก็เกิดจาก6คูณ6และ6ก็เกิดจาก2คูณ3แล้วเรามี6 2ตัวใช่ไหมก็จะมี2คูณ3ทั้งหมด2ครั้งกระจายออกมาก็จะได้เป็น2ยกกำลัง2คูณ3ยกกำลัง2เหตุผลที่เป็นกำลัง2เพราะว่าเรามี2 2ตัวและเรามี3 2ตัว อ่ะดังนั้นก็จะได้ว่าผลบวก ของตัวประกอบตปกเนาะผลบวกของตัวประกอบคือ อ่ะไล่มาเลยเป็น2กำลัง0บวก2กำลัง1บวก2กำลัง2แล้วหยุดเพราะมันถึงตัวนี้ที่เราทำแล้วนะคะคูณกับ ไล่มาเลย3กำลัง0บวก3กำลัง1บวก3กำลัง2แล้วก็หยุดเพราะว่าเรามีถึงแค่3กำลัง2ดังนั้นอ่านไล่มาก็เป็น1บวก2บวก4คูณกับ1บวก3บวก9วงเล็บแรกมีค่าเป็น7อีกวงเล็บหนึ่งมีค่าเป็น13เพราะฉะนั้น13คูณ7มีค่าเป็น91ต่อไปข้อที่3จงหาผลบวกของตัวประกอบของ60เราก็แยกมาก่อนเลยอ่ะ60เกิดจากอะไรบ้าง60ก็เกิดจาก6คูณ10ถูกไหม แล้ว6ก็แยกออกมาเป็น2คูณ3แล้ว10ก็แยกออกมาเป็น2คูณ5ดังนั้นก็จะได้เป็น2กำลัง2คูณ3กำลัง1คูณ5กำลัง1ดังนั้น2เนี่ยยกกำลัง2 3เนี่ยยกกำลัง1และ5ก็ยกกำลัง1เพราะฉะนั้นอ่ะ สรุปอีกรอบหนึ่งอ่ะผลบวกของตัวประกอบ ก็เริ่มมาไล่มาเลย2กำลัง0บวก2กำลัง1บวก2กำลัง2คูณกับ3กำลัง0บวก3กำลัง1แล้วก็คูณกับ5กำลัง0บวก5กำลัง1เพราะฉะนั้นวงเล็บนี้เช่นเดิมนะคะก็จะเป็น1บวก2บวก4คูณกับ1บวก3และอีกอันหนึ่ง5กำลัง0คือ1และ5กำลัง1คือ5เพราะฉะนั้นวงเล็บแรกมีค่าเป็น7วงเล็บที่2มีค่าเป็น4และอันสุดท้ายมีค่าเป็น6 7 6 42 42คูณ4ก็มีค่าออกมาเป็น168ต่อไปผลบวกของตัวประกอบของ72อ่ะเราก็มาแยก72ให้นึกถึงแม่สูตรคูณไว้ก็ได้มันคือ6คูณ12ถูกไหม แล้ว12อ่ะก็คือ6คูณ2อีกแล้ว6ตัวแรกคือ2คูณ3 6อีกตัวหนึ่งก็คือ2คูณ3แล้วก็มี2อยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น2ยกกำลัง3คูณ3ยกกำลัง2แปลว่ามี3ทั้งหมด2ตัวแล้วก็มี2ทั้งหมด3ตัว อ่ะเพราะฉะนั้นก็เขียนสรุปเหมือนเดิมผลบวกของตัวประกอบอันนี้ก็ย่อเนาะผลบวกเท่ากับอันนี้ต้องดูดีๆมันไม่ใช่2กำลัง2ละมันคือ2ยกกำลัง3ดังนั้น เวลาไล่มาก็อ่ะเริ่มที่กำลัง0กำลัง1กำลัง2และกำลัง3แล้วค่อยหยุด คูณกับอันนี้เราถึง3ยกกำลัง2ถูกไหมก็จะได้เป็น3กำลัง0บวก3กำลัง1แล้วก็บวกกับ3ยกกำลัง2ก็จะได้เป็น1บวก2บวก4บวก8คูณกับ1บวก3บวก9เพราะฉะนั้นวงเล็บแรกดูวงเล็บแรก อันนี้ได้เป็น4 5 6 7ถูกไหม7บวก8ก็มีค่าเป็น15วงเล็บหลัง9บวก1ได้10ก็จะได้เป็น13เพราะฉะนั้นเราก็มาหาว่า13คูณกับ15มีค่าเท่าไหร่ซึ่งคูณกันออกมาก็จะได้ผลบวกเป็น195และข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะเขาบอกว่าจงหาผลบวกของตัวประกอบของ144 144เอาจริงเป็นเลขที่ใช้บ่อยมากก็คือ12ยกกำลัง2ถูกไหมมันคือ12คูณ12แล้ว12เนี่ยมันก็แยกออกมาเป็น2คูณ2คูณ3ยอมแยกเป็น2คูณ2คูณ3และอย่าลืมยกกำลัง2ด้านนอกเพราะว่าตรงนี้คืออันเดียวกันคราวนี้ทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนเนื่องจากว่า2กับ2อ่ะมันมี2 2ตัวใช่ไหมเราสามารถยุบรวมได้นะคะเป็น2ยกกำลัง2คูณ3ยกกำลัง1แล้วข้างนอกก็ยกกำลัง2คราวนี้ ตัวเลขที่ยกกำลังอยู่ด้านนอกมันซ้อนกันทำยังไงเราก็แค่ เอาไอ้ตัวที่ซ้อนเนี่ยค่ะมาคูณเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เลขยกกำลังซ้อนกันให้นำเลขชี้กำลังมาคูณกัน ก็จะได้ออกมาเป็น2ยกกำลัง4คูณ3ยกกำลัง2 คราวนี้เราก็จะไปหาผลบวกต่อ เพราะฉะนั้นก็สรุปเหมือนเดิมวิธีทำเดิมนะคะ ก็คือผลบวกเท่ากับ แต่ว่าอันเนี้ยมันหยุดที่2กำลัง4ใช่ไหมดังนั้นเราก็ต้องไล่มา2กำลัง0บวก2กำลัง1บวก2กำลัง2ไล่ไปจนกว่าจะถึงกำลัง4พอถึงกำลัง4ปุ๊บให้หยุด และคูณกับ3กำลัง0บวก3กำลัง1และบวกกับ3กำลัง2วงเล็บแรกอันนี้วันนี้เจอบ่อยมากแม่2ก็จะมี1บวก2บวก4บวก8แล้วก็2กำลัง4ได้เป็น16อีกวงเล็บหนึ่งก็จะเป็น1บวก3บวก9เพราะฉะนั้น ตัวเนี้ยมีค่าเป็น20ตัวเนี้ยมีค่าเป็น10 20กับ10ก็ได้30บวก1ก็มีค่าเป็น31อีกอันนึงก็จะมีค่าเป็น13ดังนั้น31คูณ13ก็จะได้ออกมาเป็น403นั่นเอง